เทราจิเตรียมรับเงินอัดฉีดเป็นรถหรูหากชนะเคียวกุจิ เคนชิโร่ เทราจิแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBC ชาวญี่ปุ่น ได้ทำการซ้อมโชว์สื่อมวลชนแล้วเพื่อเป็นการแสดงความพร้อมก่อนที่เขาจะขึ้นชกล้มแชมป์โลกกับทางฮิโรโตะ เคียวกุจิ super world champion ของ WBA รุ่นเดียวกัน ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ที่ไซตามะซุปเปอร์อารีนาโดยรายงานข่าวระบุว่าการซ้อมโชว์นั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางเทราจิล่อเป้ากับเทรนเนอร์ ทางคาโตะก็คอยเอาไม้ยาวๆค้ำวัดระยะเอาไว้ตลอดเวลาและเน้นให้เทราจินั้นต่อยหมัดชุดจากระยะห่าง และหลังจากการซ้อมจบลงเทราจิก็เดินออกมาเล่นกับกล้องของนักข่าวโดยการชกลมและทำหน้าทะเลนเล่นกล้องอีกด้วย สำหรับเรื่องน้ำหนักตัวของทางเทราจินั้นเที่ยวนี้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน พร้อมย้อนไปเมื่อครั้งที่เสียแชมป์โลกสมัยแรกให้กับมิซามิจิ ยาบูกิในการพบกันภาคแรกโดยตอนนั้นทางเจ้าตัวต้องอดข้าวนานถึง1 เดือนเต็มทานได้แต่ผลไม้เท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามการชกกับเคียวคุจิในครั้งนี้นั้นเขาลดน้ำหนักได้อย่างสบายๆและยังรับประทานข้าวได้โดยเขาอาศัยตัวช่วยอย่างเอนไซม์ดริงก์ที่ผลิตจากน้ำผักและผลไม้เข้มข้น นอกจากจะช่วยให้ลดน้ำหนักโดยไม่ต้องโหยแล้วยังช่วยในการดีท็อกได้เป็นอย่างดีอีกด้วย นอกจากนั้นเทราจิยังได้เปิดเผยว่าหากเขาชนะเคียวกุจิได้สำเร็จในไฟต์นี้ทางสปอนเซอร์ของเขาก็ได้เตรียมที่จะมอบรถหรูเป็นรางวัลให้กับเขา และก็สามารถที่จะเลือกยี่ห้อได้เองอีกด้วยโดยทางเทราจินั้นได้มองไว้3ยี่ห้อนั่นก็คือปอร์เช่ เล็กซัส และออดี้ และมีรายงานข่าวว่าทางโจนาธานกอนซาเลสเจ้าของแชมป์โลกรุ่นเดียวกันของ WBO ชาวเปอร์โตริกันที่จะขึ้นชกป้องกันตำแหน่งกับโชกิจิ อิวตะนั้นได้ทำนายว่าทางเคียวคุจิจะเป็นผู้ชนะในไฟต์ล้มแชมป์ในครั้งนี้ และทางกอนซาเลสก็ตั้งเป้าที่จะล้มแชมป์โลก3สถาบันกับทางเคียวคุจิต่อทันทีโดยทางเทราจิเองก็ตอบว่าหากทางกอนซาเลสจะคิดแบบนั้นก็ตามใจเขาคงจะไปบังคับอะไรไม่ได้แต่หากเขาเป็นผู้ชนะเหนือต่อทางเคียวคุจิแล้วเขาเองก็อยากที่จะล้มแชมป์โลกกับทางกอนซาเลสเช่นกันและก็หวังว่าโจนาธานกอนซาเลสก็ต้องการที่จะขึ้นชกกับเขาด้วยเหมือนกันนั่นเอง